ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ขอเป็นโปรลิสอีกหนึ่งวันนะครับ เราขออนุญาตตั้งค่าสักหน่อยนะครับ มาแล้วครับ ขออนุญาตเป็นตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่สักหนึ่งวันนะครับ ก่อนอื่นเราไปเลยนะครับ นี่ก็จะไปสถานีตำรวจนะครับ วันนี้เข้าเวรนะครับ ก็เป็นผัดเช้าช่วงเช้าๆนะครับ เดี๋ยวไปหาบัดดี้คู่สายตรวจสักหน่อยนะครับ เราจอดรถสักหน่อยนะครับ สวัสดีครับผู้กอง สวัสดีตอนเช้าทานอะไรยังครับ โอเค ไป หาบัดดี้ดีกว่า เดี๋ยวชวนบัดดี้ด้วยการ จะไปไหมเนี่ย Beautiful thank you โอเคป่าตามมา let's go ก็ไปตรวจจุดเสี่ยงจุดล่อแหลมนะครับ ในพื้นที่ในเขตรับผิดชอบนะครับ ถอยไปเลยถอยไปเลยใจเย็นๆ ก็ไปสถานที่สำคัญสำคัญนะครับ ไป ไปเลยนะครับ ห้างสรรพสินค้าก่อนนะครับมินิมาร์ท ก่อนอื่นเราก็ ไปหาเซียนตู้แดงกันก่อน เซียนตู้แดงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งส่งนายก่อน ก็จะเป็นการถ่ายรูปส่งนาย ด้วยสมาร์ทโฟน โอเค let's go เก็บ เดี๋ยวเก็บของก่อน เก็บของก่อน ก็จะเป็น เซตไว้ โอเคปะ ใช้ตรวจ ไป ก็จะไปตรวจ ต่อไปก็เป็น กิจกรรมสำคัญนะครับ ก็เป็นเอ้ยไฟแดงไฟแดงไฟแดงใจในไฟเขียวไปได้นะครับ จวด อี จอดก่อน ลงรถ เดี๋ยวก็จะไปโบกรถที่หน้าโรงเรียนก่อน เฮ้ยท่าทางอยู่ไหนวะ ไอเทม อุ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่นอน นี่ครับ วิธีโบกรถนะครับ วิธีโบกรถ เอา เวียนกรรมแล้วตะไลแล้ว เดี๋ยว โอ้ action ด้วย อ่า reset ก่อน โรงเรียนยังไม่มาหรือว่าเข้าโรงเรียนแล้วเขาเข้าโรงเรียนแล้วนี่หว่าไปต่อ ไปกันต่อนะครับ ตรวจโรงแรมก่อนโรงแรมเซ็นตัวแดงโรงแรมก่อน โอ้เข้าโรงเรียนพอดี ไป เออตรวจสวนสาธารณะก่อนเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ไปตรวจสนามสวนสาธารณะเอ้ยไปยังไง เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ถอยถอยถอย ตัวนี้ ก็จะเป็น สถานที่จัดงานนะครับงานแต่งงานนะครับ ใครที่จะมาแต่งงานก็เป็นสถานที่ที่นี่อาหารโอเค ยังไม่มีใครไปเลย ถอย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  สัตว์ประหลาดอยู่ไหนเนาะ เว้ย เดี๋ยวมาดูรถก่อนมาดูรถก่อน สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาดูรถนะครับตัวนี้ก็จะเป็น จี ที สามห้า นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบนซ์โอ้รถคันนี้เฟี้ยวฟ้าวมากนะครับสีนี่โอ้สุดฉาดนะครับ คันนี้ก็เท่นะครับ เดี๋ยวเราไปกินกาแฟนะครับไปทำสัญญากัน เครดิตบูโรจะผ่านไม่ผ่านเนาะเงินเดือนก็ไม่ถึงแล้ว นั่งแขกกัน เราไปนั่งก่อนนั่งก็อีกสิ เออโอ้ตัวนี้ก็จะทำสัญญานะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเช็คบุตรเครดิตบูโรก่อนนะครับวันนี้ก็จะเป็น ดูดูดูก่อนนะครับ Open Bar ครับ อืม ว่าไง เปิดแล้วเปิดระบบแล้วไป สวัสดี เดี๋ยวปล้นเลย อ้าว ไป ขออนุญาตเอาขี่คัน สีฟ้าดีกว่าสีฟ้าดีกว่าโอ้ สีฟ้าดีกว่าน่าจะเท่นะครับ เฟี้ยวฟ้าวกระดิ่งแมว วันนี้ก็จะไปเอ้ยใจเย็นเปลี่ยนสีรถก่อนเปลี่ยนสีรถก่อน เอาเป็นสีอะไรว่า สีน่าจะเป็นสีใบตองเหรอ นี่สีเหลืองใบตอง แบบแจ่มครับ ไฟเขียวพอดี